ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้มีจิตใจใฝ่ในธรรม ผู้เกรงกลัวต่อบาปกรรมและผลวิบากทุกท่าน วันนี้อาตมาจะขอพาคณะศรัทธาทุกท่าน ก้าวเข้าสู่มหานรกขุมที่ห้า ซึ่งมีความทุกข์ทรมานรุนแรงและยาวนานยิ่งกว่าขุมใดๆที่เราเคยได้ศึกษามา นั่นคือ มหาโรรุวะมหานรก คำว่า มหาโรรุวะนั้น แปลว่าการร้องไห้คร่ำครวญอันใหญ่ เป็นการต่อยอดความทุกข์มาจากโรรุวะมหานรก นรกขุมนี้จึงเป็นสถานที่ที่เปลวไฟโชติช่วงรุนแรงกว่าเป็นทวีคูณ และเสียงร้องโหยหวนของสัตว์นรกก็ดังสนั่นก้องไปทั่วทุกสารทิศ เป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดที่ถึงที่สุดในกามภพ นี่คือโทษทัณฑ์อันสาสมสำหรับผู้ที่ทำบาปกรรมอันหนักหน่วง โดยเฉพาะการเบียดเบียนทรัพย์และชีวิตผู้อื่นอย่างรุนแรง ขอทุกท่านจงตั้งจิตเป็นสมาธิ และรับฟังธรรมกถานี้ด้วยความไม่ประมาทเทิน ลักษณะของมหาโรรุวมหานรก เพลงเผาผลาญที่ยิ่งใหญ่ ท่านสาธุชนทั้งหลาย มหาโรรุวมหานรกตั้งอยู่ถัดจากโรรุวมหานรก มีความลึกและกว้างใหญ่กว่าเดิมอย่างมหาศาล และความร้อนก็รุนแรงเกินกว่าจะจินตนาการได้ เปลวไฟที่เหนือกว่า เพลงในมหานรกขุมนี้มีความรุนแรงและร้อนแรงกว่าโรรุวะมหานรกถึงสองเท่า เป็นไฟที่เผาผลาญทุกสรรพสิ่งให้มอดไหม้ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก ห้องขังที่ใหญ่กว่า สถานที่ลงทัณฑ์มีลักษณะเป็นอาคารเหล็กแดงขนาดมหึมา หรือถ้ำเหล็กเพลงที่มีแต่ไฟบรรจุอยู่ภายใน อายุขัยแห่งทุกข์ที่ยาวนาน สัตว์นรกในขุมนี้ต้องรับโทษเป็นเวลา แปดพัน ปีนรก ซึ่งเมื่อเทียบเป็นเวลาโลกมนุษย์คือ หนึ่งร้อยสิบห้า โกดดี สอง ล้านปี หรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านปีมนุษย์ การทรมานอันแสนสาหัส เสียงกรีดร้องที่ดังเป็นอนันต์ การทรมานในมหานรกขุมนี้ เป็นการขยายความโหดร้ายของการถูกเผาไหม้ และเสียงร้องโหยหวนจากขุมที่สี่ให้ทวีคูณขึ้น ถูกขังและไฟคลอกอันยิ่งใหญ่ เหล่าสัตว์นรกถูกนายนิรยาบาล ต้อนและขังไว้ในสถานที่ที่ไม่มีทางออก เมื่อถูกขังแล้ว เปลวไฟจากทุกทิศทางจะลุกท่วมและเผาผลาญร่างกายของสัตว์นรกอย่างช้าๆและต่อเนื่อง ความเจ็บปวดที่ละเอียดอ่อน ไฟนรกจะชอนชัยเข้าสู่อวัยวะภายในและเส้นประสาท ทำให้ความเจ็บปวดทวีความรุนแรงจนถึงที่สุด เสียงร้องมหาโรรุวะ ด้วยความเจ็บปวดที่เกินขีดจำกัด สัตว์นรกจะกรีดร้องและโหยหวนออกมาอย่างรุนแรงและยาวนานตลอดกาล จนเสียงเหล่านั้นดังสะท้อนก้องไปทั่วทุกสารทิศ นี่คือเสียงแห่งความทุกข์ทรมานอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การลงโทษด้วยเหล็กแหลม หากสัตว์นรกพยายามหนี หรือร่างกายเริ่มไหม้จนตาย นายนิริยบาลก็จะใช้เหล็กแหลมหรืออาวุธที่ร้อนแรง แทงทะลุร่างให้กลับเข้าไปในเปลวไฟ เพื่อรับการเผาไหม้ซ้ำทันที ตายแล้วฟื้น ด้วยอำนาจของอกุศลกรรม สัตว์นรกต้องตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อย่างสมบูรณ์ในทันที เพื่อรับการเผาไหม้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอด แปดพัน ปีนรก กรรมที่ส่งผลให้ตกมหาโรรุวมหานรก ท่านสาธุชนทั้งหลาย กรรมหลักที่ส่งผลให้ต้องมาเสวยวิบากกรรมในขุมนี้ คือ กรรมที่ละเมิดศีลข้อสองและข้อสาม คือกาเมสุมิจฉาจาร ที่ทำไปด้วยเจตนาอันหยาบช้า และสร้างความเดือดร้อนในวงกว้าง กรรมอทินนาทาน หรือทุจริตที่ใหญ่หลวง การฉ้อโกง ทุจริต หรือปล้นทรัพย์สินของผู้อื่นในวงเงินที่สูงมาก หรือการโกงที่ส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมาก เช่น การโกงเงินวัด เงินทำบุญ หรือเงินส่วนรวม กรรมกาเมสุมิจฉาจาร ผิดลูกเมียผู้อื่น คือการล่วงละเมิดทางเพศต่อลูกเมียผู้อื่น หรือการข่มขืนด้วยเจตนาอันหยาบช้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการล่วงละเมิดต่อผู้มีศีลธรรม หรือผู้มีพระคุณ การเบียดเบียนผู้มีศีลอย่างร้ายแรง การทำลายศาสนสถาน การเผาคัมภีร์ การทำร้ายพระสงฆ์หรือผู้ถือศีลอย่างรุนแรง ข้อคิด การถูกเผาไหม้และเสียงร้องอย่างยิ่งใหญ่ เป็นผลมาจากกรรมที่ทำลายความสุขสงบในชีวิตผู้อื่น สร้างความเดือดร้อนจนผู้อื่นต้องสูญเสียทรัพย์สิน และร้องไห้ด้วยความทุกข์ทรมานอย่างยิ่งหลวง ข้อธรรมเพื่อหลุดพ้น การรักษาพรหมจรรย์และทานบารมี อาตมาขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ใช้เรื่องราวของมหาโรรุวะมหานรกนี้ เป็นเครื่องเจริญสติและเจริญทานบารมีที่ประกอบด้วยความบริสุทธิ์ การรักษาพรหมจรรย์ จงฝึกรักษาศีลข้อสาม คือกาเมสุมิจฉาจารให้บริสุทธิ์ และหากเป็นไปได้ จงฝึกรักษาศีลแปด เพื่อลดความกำหนัดในกามคุณ การให้ทานเพื่อผู้มีศีล จงเน้นการถวายทานแด่พระสงฆ์หรือผู้ถือศีลปฏิบัติธรรม ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เพื่อชดเชยกรรมจากการเบียดเบียนผู้มีศีล การดับความโลภและความกำหนัด จงฝึกเจริญอสุภกรรมฐาน คือพิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นของไม่งาม และเมตตาภาวนาเพื่อลดความกำหนัดในกามคุณ และลดความโลภในทรัพย์สิน ขอให้ทุกท่านจงตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท ละเว้นจากบาปกรรม และขอให้ทุกท่านจงพ้นจากภัยในอบายภูมิทั้งปวง เข้าถึงความสุขความสงบในบวรพระพุทธศาสนาทุกท่านเทอญ สาธุ